สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าในคาบ นะคะเราก็ discuss หรืออภิปรายกันอย่างกว้างขวางนะคะก็เลย เนื้อหาเนี่ยอาจจะยังไม่ cover แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ จริงๆเรามีสิ่งเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่เรียกว่า Flip Classroom ก็คือเราสามารถที่จะบันทึกนะวิดีทัศน์นะคะของการสอนเนี่ยคุณสามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วในคาบเนี่ยเรามาทำกิจกรรมหรืออภิปรายกันนะคะ หัวข้อที่พูดในวันนี้ก็คือ Scientific Literacy หรือการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ซึ่งมีความจำเป็นมากนะคะ สำหรับสังคมในยุคปัจจุบันแล้วก็จริงๆเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะคะที่จะขับเคลื่อนประเทศไปได้เนาะนะคะ กรอบแนวคิดของ โอ อี ซี ดี เนี่ยได้ใช้เรื่องของ Scientific Literacy เป็นหนึ่งในสามทักษะที่สำคัญเอ่อเป็นหนึ่งในสามสมรรถนะที่สำคัญเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะในส่วนของ โอ อี ซี ดี เนี่ยนะเขาได้นะคะเนี่ย นะบอกไว้ว่านะคะ สมรรถนะของคนในประเทศเนี่ยจะเป็นตัวนะเอ่อเป็น indicator นะหรือเป็นตัวชี้วัดว่าประเทศนี้จะประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็มีการแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนะมีศักยภาพสูงหรือเปล่านะคะทีนี้นะในกรอบของการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเราแบ่งนะการวัดนะคะคือการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นกรอบแนวคิดนะการวัดเนี่ยเราวัดจากสมรรถนะนะคะเราวัดวัดจากสมรรถนะซึ่งอย่างที่ทราบไปว่าเราแบ่งเป็นสามอย่างนะคะสามอย่างนี้มีอะไรบ้างก็คือมีเรื่องของนะคะ การอธิบายปรากฏการณ์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะคะหรือ explaining phenomena scientifically นะคะ นะซึ่ง เดี๋ยวนะคะอันที่สองนะก็คือเรื่องของ การประเมินและออกแบบการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์นะหรือ evaluating and designing scientific inquiry นะคะ ในแต่ละด้านเนี่ยก็จะมีด้านย่อยห้าด้านนะคะด้านที่สามนะก็คือเรื่องของการ interpret นะ interpreting data and evidence scientifically นะคะอันนี้ก็เป็นด้านที่สาม นะเราลองมาดูนะคาบที่แล้วเนี่ยครูได้อธิบายยกตัวอย่างไปบางอันนะคะ สิ่งที่ครูสามารถทำได้ก็คือ สิบห้า ด้านเนี่ยนะใส่เข้าไป blend เข้าไปในกิจกรรมการเรียนสอนวิทยาศาสตร์นะคะด้านที่หนึ่งเนาะ recalling and apply appropriate appropriate นะ scientific knowledge นะคะแล้วก็ identifying using and generating นะคะ explanatory models and representation making and justifying appropriate predictions offering explanatory hypotheses แล้วอันสุดท้ายก็คือ explaining นะ the potential implication of scientific knowledge for society อ่าทีนี้ นะคะถามว่าไอ้ห้าอันนี้ทำยังไงนะเดี๋ยวคุณลองดีไซน์ดูแล้วกันนะในกิจกรรมที่เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดแล้วก็สาระการเรียนรู้แกนกลางผลการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเราจะเอาประเด็นพวกนี้ใส่เข้าไปในกิจกรรมนะยังไงได้บ้างเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ที่มากขึ้นนะคะที่เพียงพอจะ ดำรงชีวิตนะในโลกใบนี้รวมถึงสมรรถนะพวกนี้มันจะช่วยให้เกิดกระบวนการคิดขั้นสูงนะที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปประกอบอาชีพหรือแก้ปัญหานะคะต่างๆเนาะ ครูเนี่ยอธิบายมาถึงองค์ประกอบที่สองนะคะก็คือเรื่องของการประเมินและออกแบบการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์นะคะ จริงๆน่าจะ น่าจะครบแล้วล่ะนะก็คือเรื่องของอันที่หนึ่งก็คือนะระบุนะระบุคำถามนะจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้ได้คือไปอ่านงานของคนอื่นแล้วก็ระบุได้ว่าเขาต้องการศึกษาอะไรอันนี้ต้องบอกให้ได้นะคะอันที่สองคือจำแนกหรือ distinguish นะคือบอกได้ว่าอันเนี้ยเป็นคำถามทางวิทยาศาสตร์อันนี้ไม่เป็นคำถามทางวิทยาศาสตร์นะคะบอกให้ได้นะอันที่สามก็คือนะ นำเสนอนะแนวทางนะที่จะสืบเสาะนะคะโดยคำถามนะที่ได้มาเนาะ given question นะก็คือเหมือนแบบถ้าเรามีคำถามทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเราบอกแนวทางจะศึกษาได้ไหมเช่นเราอยากจะรู้ว่า อุณหภูมิเนี่ยส่งผลต่อ การกระจายของพาหะนำโรคหรือเปล่า นะคะภาวะโลกร้อนมีความสัมพันธ์กับโรคระบาดหรือไม่นะคะ น้ำแข็งขั้วน้ำแข็งเนี่ยนะขั้วโลกเนี่ยนะสัมพันธ์กับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นอาจจะเป็นคำถามง่ายๆอย่างเช่นว่า ปัจจัยที่ส่งผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ส่งนะเป็นองค์ประกอบสำคัญ ของการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้เป็น เป็น คำถามที่สำคัญอันหนึ่งนะคะ ค่ะ อันสุดท้ายนะก็คือเรื่องของการ ตีความหมายข้อมูลและประจักษ์พยานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะองค์ประกอบที่สำคัญเนี่ย ที่สามของสมรรถนะสำคัญทางวิทยาศาสตร์นะก็คือเรื่องของการ interpret data นะคะการตีความหมายข้อมูลและประจักษ์พยานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะในภาษาอังกฤษเรียกว่า interpreting data and evidence scientifically นะคะก็คือว่าต้องตีความ data ให้ได้นะหรือ evidence ให้ได้ นะรวมถึงการ การตีความนั้นน่ะต้อง scientifically ก็คืออย่างเป็นวิทยาศาสตร์เนาะทีนี้นะคะเราจะนะ ทำยังไงนะก็คือหนึ่งนะ เราอาจจะต้องสามารถที่จะ transform data นะคะก็คือ แปลงข้อมูลเนี่ยจากแบบหนึ่งไปเป็นแบบหนึ่งได้นะคะ นะ representation ก็คือตัวแทนเนาะหมายถึงว่ารูปแบบหนึ่งเนี่ยไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะจากข้อมูลเป็นตัวเลข ข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นเชิงปริมาณจากปริมาณไปเป็นกราฟนะไปเป็น เรื่องของโมเดลก็ได้นะคะ อันที่สองนะ analyzing and interpreting data and drawing appropriate conclusion นะคะวิเคราะห์ข้อมูลตีความหมายข้อมูลแล้วก็นะลงข้อสรุปนะดึงข้อสรุปออกมาให้ได้นะคะเห็นข้อมูลแล้วลงข้อสรุปได้ไหมนะคะจากข้อมูลหลักฐานเนาะอีกอันนึงก็คือ identifying the assumption evidence and reasoning in science related context นะคะ ระบุนะสมมติฐานนะหลักฐาน แล้วก็เหตุผลเนี่ยนะคะ นะใน เนื้อความที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะเมื่อกี้บอกว่า context จริงๆคือ text นะ science related text นะคะก็คือไปอ่านข้อความเนี่ย ข่าวเนาะ บทความนะการลงข้อสรุปนะ เเป็นบทความวิชาการอะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะระบุ assumption ได้นะ ระบุหลักฐานที่เขาใช้นะแล้วก็บอกบอกได้ว่าเขาให้ให้ผลยังไง reasoning เขาเขาให้ผลยังไงถึง conclusion แบบนั้นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง distinguishing มาอีกแล้วนะนะจำแนกแยกแยะนะบอกความแตกต่างนะระหว่างข้อโต้แย้งที่ที่อยู่บนหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ กับข้อโต้แย้งที่มาจากนะ other considerations ก็คือมุมมองอื่นๆนะอย่างที่ครูแนะนำไป <laughs> ก็คืออย่างในภาพยนตร์เรื่อง uh, The Exorcism of Emily Emily Rose เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เวลาขึ้นศาลใช่ไหมมันก็จะมีแบบมุมมองจากหลายๆ มุมมองอะแต่สังคมจะขับเคลื่อนไปได้ก็คือต้องยึดหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะคะไม่ฉะนั้นแล้วการลงข้อสรุปเนี่ยอาจจะ ไม่สามารถที่จะนะลงได้นะมันจะถกเถียงกันไม่มีที่สิ้นสุดนะจึงต้องใช้นะวัตถุพยานนะคะที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะหรืออะไรต่างๆที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเป็นตัวตัดสินนะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยต้อง distinguish ให้ได้ก่อนว่าอันนี้เป็นข้อสรุปที่มาจากนะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นข้อสรุปเชิงวิทยาศาสตร์ อีกอันนึงเป็น other consideration ก็คืออาจจะมาจากแนวคิดเชิง อันอื่นเนี่ยที่ไม่ไม่ใช่ science นะคะอันสุดท้ายนะคะก็คือว่า สามารถที่จะประเมินนะข้อโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์หรือหลักฐานนะจากหลาย ๆ หลาย ๆ แหล่งได้นะก็คือหมายว่าคุณประเมินได้ไหมว่าหลักฐานชิ้นนี้มีความน่าเชื่อถืออย่างไรนะจากแหล่งต่างๆนะเช่น newspaper internet หรือ journals นะคะเราสามารถที่จะบอกได้ว่ามันมีความน่าเชื่อถือยังไงบ้างนะเด็ก อายุ สิบห้า หรือพลเมืองเราเนี่ยต้องมีความสามารถอันนี้นะถึงจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้นะคะ ทีนี้ครูก็จะพูดต่อนะว่า จริงๆอ่ะเรื่องของ science Scientific Literacy หรือการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ หรือความฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะมีนัยยะนะคะสำคัญ นะที่ มันจะทำให้คนเนี่ยนะเออมันเอาไปใช้ได้อะค่ะเอาไปไปไปปรับประยุกต์ใช้กับการศึกษาได้นะมันมีอะไรที่เป็นข้อค้นพบสำคัญสำคัญไหมนะซึ่งตรงนี้อาจารย์จะยังไม่ไม่อธิบายตรงนี้ แต่อยากให้พวกเราเนี่ยไปอ่านบทความเรื่องการประเมินความฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์จากพิซซ่านะชี้ในอะไรบ้าง อันนี้สำคัญนะเดี๋ยวเราลองมาดูเนาะ อ่ะทีนี้มีมีประเด็นอะไรที่สำคัญนะเดี๋ยวเราดึงประเด็นนะเหมือนที่ครูฝึกพวกเราเนี่ยให้ดึงประเด็น นะดึงประเด็นออกมาแล้วมาอภิปรายกันนะคะ อ่ะทีนี้ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักคำว่าสมรรถนะนะคะโดยเฉพาะสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเพราะว่าเรากำลังจะใช้ นะใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะนะหรือ competency based curriculum นะในอีกไม่นานแล้วเราก็ใช้ไปแล้วนำร่องนะในสถานศึกษานะพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยนะคะในปีการศึกษานี้เลยนะรวมถึงประกาศใช้จริงทั่วประเทศเนี่ยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเราในฐานะอนาคตครูจะต้องไปฝึกสอนและทำงานเนี่ยต้องรู้จักหลักสูตรตัวนี้เป็นอย่างดีนะที่พูดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสามองค์ประกอบของ พิซซ่าที่เป็น Scientific Literacy ที่ประเมินสมรรถนะเนี่ย ทั้ง สาม ด้านและด้านละด้านละ ห้า องค์ประกอบย่อย รวมทั้งหมด สิบห้า องค์ประกอบย่อยเนี่ยล้วนแต่เป็นสมรรถนะที่ นะคะสำคัญเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะคะอ่าทีนี้ นะ ห้าสมรรถนะที่อยู่ในหลักสูตรมีอะไรบ้างนะอันนี้คือหลักสูตรอนาคต แต่อย่าลืมว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอยู่ใน นะพรบพื้นที่นวัตกรรมนะหรือว่า educational sandbox นะซึ่งเดี๋ยวจะประเด็นนี้ก็จะได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพอสมควรเลยนะคะเรามาดูนะหนึ่ง การจัดการตนเองนะการสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีมนะการคิดขั้นสูง การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง นะคะ อันนี้สำคัญนะก็คิดว่า พวกเราน่าจะพร้อมนะในการที่จะ เตรียมการจัดการเรียนสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะอันนี้นะคะ โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจเรื่องของการฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ปรับนะกรอบแนวคิดเนี่ยลงสู่การปฏิบัตินะเพื่อสร้างสมรรถนะที่สำคัญทางวิทยาศาสตร์นะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งคือการอธิบายปรากฏการณ์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ อันที่สองก็คือการออกแบบและประเมินการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ และอันที่สามคือ นะการ ตีความหมายข้อมูลและหลักประจักษ์พยานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ สามข้อนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญ ไม่ว่าคุณจะใช้รูปแบบการสอนแบบใดนะคะใช้เทคนิคอะไรเนื้อหาอะไร ไอ้สิบห้าข้อย่อยเนี่ยต้องถูกแทรกเข้าไปในกิจกรรมนะครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าคือไม่ต้องแทรกทุกครั้งสิบห้าอันนะหมายความว่าตลอดปีตลอดเทอมเนี่ยเด็กควรจะได้รับการพัฒนาสมรรถนะเหล่านี้นะคะซึ่งเป็น outcome นะหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการนะหมายความว่าสอนหนังสือเนี่ยไม่ได้แค่ว่าสอนให้เสร็จนะหรือว่าสอบเด็กแต่เด็กจะต้องมีสมรรถนะพวกนี้ปรากฏในบทเรียนด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือกรอบพวกนี้สุดท้ายแล้วจะถูกนำไปประเมินนะคะประเมินสมรรถนะ นะคะก็หวังว่าพวกเราน่าจะได้รับความรู้นะคะและอย่าลืมนะว่าการสัมภาษณ์บรรจุเนี่ยเป็นข้าราชการครูนะ มีบางที่เนี่ยเขาสอบถามเกี่ยวกับว่ารู้จักพิซซ่าไหม นะคุณต้องเข้าใจเทรนด์หรือแนวโน้มด้านการศึกษานะคะหวังว่าการ บรรยายสั้นๆในวิดีโอนะเป็นลักษณะ Flip Classroom เนี่ยจะช่วยให้เกิดแรงกระตุ้นและความรู้นะอย่างน้อยก็ได้ศัพท์นะคุ้นเคยอะไรบางอย่างแล้วจะนำไปสู่การศึกษาค้นคว้าตลอดชีวิตของเราในฐานะครูได้นะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันคาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ